โจ พร้อมยัง
พร้อมแล้ว
โจ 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 โจสาวนี่สาวสาวสาวจีสาวตะโบสาวจีแบสาวให้จีสาวให้จีสาวสาวจีสาวจีสาวแบสาวสาวจีแบสาวจีที่สี่ที่แปดที่สองที่สามที่สี่
แล็บ22 บาร์
มาหลอกให้หักแล้วน้องก็โดนเทหัวใจสิเพตุ่มหมดทำหมดทุ่มทอยกูรามดอกนี้รามมาแทหัวใจ แต่ไหนก็บอกเธอสมหวัง
อังการอ่านกฎดีๆดิ
หัวใจมันสิพัง
ไหนแป๊บนึงอ่านแป๊บ
อ่านกฎได้ดีๆว่ามันผิดหรือเปล่าที่เราทำอย่างเงี้ย
คือถ้าเป็นการพูดคุยน่าจะได้นึกออกปะ
ไม่เล็กอย่างหนึ่งมัน
แต่ว่า
แกงมันไม่มีโปรเทคอะ
ไม่มึงต้องย้ำด้วย
แต่ขอย้ำนะว่าเป็นการแจ้งให้ทราบไม่ใช่เป็นการเปลี่ยนความคิดนะจ๊ะ
อ่ะฮะก็แจ้งให้ทราบ
เขามาไวจัง
ก็แล้วแต่
เดี๋ยวไปหลังแลนด์ก็ได้ค่ะผมตรงโน้นเลย
ค่ะได้ค่ะ โมโมเดี๋ยวกูเหม่อแป๊บนึงแป๊บเดียวแป๊บเดียวโมลงไปก่อนเลย
ได้
มันเฮเลดี้ระวังนะครับมัน อุ้ย ขู่ขวัญขู่ขวัญ
หนูเพิ่งโดนบอกเลิกเองนี้เป็นไงล่ะ นี่แหละเวลาเกลห่างแล้วแกก็มาบอกฉันพอฉันถามว่ากินข้าวอะไรบอกกินกับแฟน
เอาแล้ว
ใครนะไดมอนด์
ฉันบอกแล้วคนที่อยู่กับแก ก็คือฉัน
ก็เลยมาไว้
เพราะฉะนั้นรักฉันให้เยอะๆนะ เข้าใจ มา
โหล
ผู้ชายอ่ะมันมาแล้วมันก็ไป อย่าไปให้ใจอะไรมาก
พี่มาแล้วนะของเราพี่มาแล้วนะ สองคน
อุ้ยมาแล้วไฟมาแล้ว
มีอะไรพี่บอกทีหลัง
ก็บอกไปเลยว่า
กาเวียกับ
อันนี้แจ้งให้
ดูไว้นะคะ
ที่เรียกมาว่า
เอาทำไมมันเปิดเสียงไม่ได้อะเอาค้าง
ไห้ามสงสัย
อชิบหายแล้วมันค้าง
แจ้งให้แค่นี้ จบแล้วก็แยกย้ายได้เลย
งอมว่ะแม่งค้างอ่ะ
ถามห้ามสงสัย ไม่บอกด้วยว่าจุดประสงค์คือเราต้องการให้มันเป็นอะไร
โคตรจะ
อีเหงาต่อไป
ถ้าไม่สงสัยจะเรียกเฟมิน่าก็บอกว่า
ช่วยหน่อย
จะเรียกทำที่อะไรคุยด้วยทีไรก็ไม่เคยอยากจะอยู่
หนึ่งนะขอปิด
อุ้ยน่ากลัวโซล่า
ก็บอกเรื่องมึงก็ต้องไปคุยสภาอย่างเดียวหรอ มิเกลฉันเกลียดแก
เหมือนกูชอบมึงมั้ง
อย่ามาชวนกู
ไอติม
ไปโน่นไปนี่ เกลียดมึงที่สุดมิเกล เกลียดมึงพอๆกับเกลียดอีออมเลย
ป้ามายังเบลล่าง
ครับซูก้าครับยังอยู่ในบริเวณของกลางวงก่อนเลยครับผมพยายามที่จะออกมาครับผมตีวงกันออกมากันต่อครับ
โอ้แล้วนี่ไล่กันมาตรงนี้แต่ตัวผู้เล่นของซาเวียเป็นฝ่ายเสียเปรียบนี่ครับตรงกลางไฟซูก้าบูเติมต่อมาแล้วไปเคลียร์ทางของหมูจุ่มมาได้ครับเปิดจากด้านหลังนี่ไล่เติมมาโอ้โหเหมือนจะมาหาจังหวะในการกู้เพื่อนอยู่เหมือนกันครับตัวผู้เล่นของซาเวียสไปนี่โดนแยกไฟออกมาค่อนข้างไกล
ตอนนี้เหมือนสีน้ำเงินจะเหลือ 13 ผู้เล่น 12 คนละ
ตัวเองได้นะ
อะไรนะ
ไม่นี่ยังไงดีฮิปฮอปมาสไปตัดมาต่อคุ้มขาดครับกะว่าไม่ให้ตัวผู้เล่นของดูไว้เนี่ยได้มากู้เพื่อน เพราะฉะนั้นเนี่ยตรงกลางไฟหลักต้องดูกันเลยครับว่าจะเป็นทีมไหนที่สามารถปิดเก็บตัวผู้เล่นในมุมแบบนี้ไปได้นะฮะ18 ตัวผู้เล่นของดูไว้กับ 13 ตัวผู้เล่นของซาเวีย แล้วเดินต่อหาอยู่ต้องเปลี่ยนที่รวมกันหน่อยครับซาเวีย regroup กันอีกครั้งหนึ่งครับพยายามจะเข้ามาในการกู้เพื่อนแล้วกู้ได้สำเร็จครับไล่ตีตื้นตัวผู้เล่นกลับขึ้นมาเรื่อยๆครับในช่วงตอนนี้
เอาแล้วเลยครับผมและไทม์เอ็นทีครับผมเอาทางฝั่งโมสครับออกมาก่อนเลยครับชอนด้วยเช่นเดียวกันครับ
เอา ขอโทษ
เข้ามากันแล้วเอาไม้ฟาดทางฝั่งของบลูกันไปก่อนครับพยายามไล่ซ้ำกันมากันอยู่ด้วยแล้วโดนมือปืนยิงแตกกันลงไปกันอยู่เหมือนกันครับผมจากทางฝั่งดูไว้ครับผมบอกเลยครับตรงนี้ไว้ไฟของดูไว้
เอาไว้เฉยๆ
พี่มอส
รถมันหายไปแล้ว
พี่มอสเกิดแล้ว
ของซาเวียเอง
ไอซีนนี่ว่ะไอดากไม่แข่งด้วยเหรอเนี่ย
สามารถไปเซตตัวผู้เล่นได้น้อยมากๆครับ
ใช่ครับ
ไอพี่จงจะซ้ำร้อยไหมนะคนดู
ได้ยังไม่ได้เลย
ครับศพทีตรงข้ามนะครับแต่ปอนตัวนี้ต้อง
อ้าวซ้ำไม่ร้อยโอ้
มีเติมต่อมา
พี่จงไม่โชว์หน่อยวะ
3-1 จังหวะนี้กะลุมเบิร์ดจ่าย damage รัวๆ
ดูอยู่เนี่ย
เรายังรอดชีวิตอยู่นะครับ2 kill ต่อเนื่องมาจากทางของดูไว้ เสียตัวผู้เล่นเพิ่มเติมในมือไปกับซาเวีย
ก็ไม่ดูอะ
ในจังหวะเหมือนทางดูไว้ทะลุเข้าไปด้านหลังนี่ฮะในบ้านของซาเวียเพื่อกู้ศพเพื่อนในทีมได้สำเร็จครับรอบนี้ และต้องปีนหลบมาครับพอชเอง
ขอช็อตเด็ดๆให้ดูหน่อยได้ไหมคะ
จังหวะหมูตามหลังแต่ไม่ทันระวังหมาจะหันกลับมาสวนแล้วรอจังหวะนี้แต่ปืนเคาะ
โดนยิง
เบรกจังหวะเอาไว้ครับยังเล่นต่อไม่ได้ครับพอช
เอาแล้วเลยครับ
ตรงนี้โดน
เดียแลนด์ครับมากันอยู่เหมือนกันแล้วมือปืนโอ้โหยิงทั้งสองเปิดครับผมเมื่อกี้จะเข้ามาฟาดกันก่อนแล้วครับผมยังรอดกลับขึ้นมาได้ครับผมรักษาระยะห่างของตัวเองกันเอาไว้ครับยิงชอนดักกันเอาไว้ก่อนด้วยตรงนี้สามารถทางฝั่งเดียเล่นเองมือปืนที่ทำงานอย่างหนักมากๆเลยครับผมแต่ว่าโดนเสียบกลับมาเหมือนกันแล้วเรียบร้อยโดนเก็บไปครับผมจากทางฝั่งของ
เขาไฟกันนานนะ
ดูไว้เลยครับบลูเองพยายามที่จะไล่ยิงกันไว้ก่อนดักกันเอาไว้ครับผมแต่ว่าบลูเองต้องถอยกันไปก่อนเพราะตัวเองเล่นปืนเหมือนกันเลยครับ
แล้วพี่โจมาซ้ำปึ้งพี่โจโชว์หน่อยพี่โจโชว์หน่อยพี่ชายหนูโชว์หน่อยซ้ำร้อย
19คนไปแล้วครับผมสำหรับตรงนี้ซาเวียเหลือ5คนสุดท้ายครับ
โชว์หน่อย
เอาชีวิตรอด survival จัดๆครับปืนก็ต้องยิงเพื่อนนะฮะคือหมายถึงว่าต้องยิงช่วยเพื่อนชีวิตเนี่ยก็ต้องเอารอดมาให้ได้แต่เอาบัสมาตรงนี้เคลียร์ตัวผู้เล่นอย่างวากิวไปได้ครับใบไม้ยังคงยืนต่อได้เนี่ยสองตัวผู้เล่นแถวหลังของซาเวีย
ดูไว้กืนแล้วอ่ะ
ไหลกลับมา
เหลือ2คนแล้วอ่ะผู้เล่น
อย่างน้อยเนี่ยต้องหาจังหวะในการ reset เพื่อนหน่อยครับแต่ตัวผู้เล่นของดูไว้เองก็ต้องยอมรับว่านะตอนนี้ดูจากรูปเกมคืออยู่กันเกือบครบทีมครับ19 คนด้วยกัน
ไม่เห็นมีใครมา
ใบไม้ซ่อมรถอยู่ยังไง cancel ไหมแต่วิ่งเข้ามาด้านหน้าปืนเคาะนำมารอจังหวะไฟมาช้อนเคาะมาเคาะเข้าไม่เข้าเคาะเข้าไม่เข้าเคาะไปก่อน
เข้าไม่เข้า
เคาะไปก่อนปืนยิงต่อ
พี่โซนเอาให้เป็นไงล่ะ
มาเหลือแค่คนสุดท้ายซาเวีย
พี่เพื่อนหนูเองค่ะเพื่อนเบิร์ดหนูเองค่ะเพื่อนเบิร์ดหนู
คุยกับเขาไปแล้วตรงหน้าแล
เลย
เขาก็เหมือน
เอาแล้วปืนเอาปืนเนี่ย
แต่บอกเขาอีกที
เลยได้จังหวะยิงช็อต
เนี่ยพี่โจพี่ไอโจทำให้โดนสิไอโจ
ไม่ขาดตัวสุดท้ายขาดไหมขาดไหมยัง
โอ้โห
พี่โจ
จัดเลยครับแต่ประเด็นเคยคือมีดิฟครับผมที่อยู่ใน
เนี่ยพี่ชอนต้องโชว์
เองเข้ามา
เป็นไงไม้เดียว
ใช่และเรียบร้อยดูไว้มาก่อนแล้วแต้มแรกครับผมพี่โบ๊ทครับ
คือไอพี่โจมันไม่เอาเลย
ไปซ้อมกันมะ
สามารถเก็บวินแรกจาก
หรือว่าแก๊งอื่นเขาไปซ้อมกันปะ
คู่นี้ก็เปิด
อุ้ยเก่งจังเลยค่ะดูไว้เก่งจังเลยค่ะอุ้ยเอาไป6 คิวเลยเหรออุ้ยพี่มาโก้9 คิวไม่ตายด้วย
เก็บไปให้
แรม
เล่นคนเดียวเลยมั้ง
ไทยนะทางของซาเวีย
ใช่มี
เล่นคนเดียวเลยมั้งน่ะ
ว่านะเราแบบว่าเราก็อยู่ของเรานี่แหละถ้าแก๊งไหน
เล่นได้แล้ว
แล้วเขาไปตีกับเฟมิน่าเราก็แค่ตีต่อเพราะว่าเราก็ทวิตไปหลายรอบแล้วไง
ไม่แต่ถ้าเราไปดูแล้วเขาไม่มาแต่เขาอยู่
จริง
ก็มองโบนะ
โอ้มองโบมีเรื่องเลยทีนี้โบมีเรื่องเลยเพราะว่าโพสไปทั้งหมดแล้วนะ
ด่าแม่งเลยในตู้ไฟอ่ะ
ไหนมีใครมาเนี่ยอันนี้แก๊งอะไรนะ
เขาไปซ้อมแล้วลูก
แก๊งอะไร
18โพสแล้ว
แก๊งนี้มาแก๊งเดียวเลยแก๊งอะไรอ๋อไดมอนด์เฮด
18 19โพสแล้ว19
โอเค
ชาเมื่อกี้คนที่เราชน
นี่เลดี้น่าจะยืนแลนเทียแลนขาววอตอะ
พี่ชาคนเมื่อกี้ที่เราชนอะผู้หญิงผู้ชายวะแก๊งหญิงแก๊งชาย
ผู้หญิงแก๊งคอน
อยู่ใช่ไหม
อยู่
ผู้หญิงก็อยู่
คอนอยู่นะเมื่อกี้เพิ่งชนเขาไปเขาเกือบเสียชีวิต
คอนก็อยู่อัพทูยูก็อยู่อยู่หมดแต่ไม่มา
เพิ่งเจอคอนที่เลเวลล่างด้วยซ้ำใช่คนนั้นแหละขี่เวสป้า
อยู่อัพทูยูเข้าแอร์ดรอปมาเมื่อกี้ไม่มาก็มองโบ
ไม่มาก็โดนตบอะไร
อยู่นะ
เรียกอะไรอ่ะ
เชอรี่ส่งรูปแล้วนะ
โอเคเลข2336ค่ะพี่คิดแคท
ไม่มาก็ส่งแบมไปตบเลยแบมมือตบ
2 ล้านกับค่าปรับ90,000
เขาไม่ถ่ายให้หนูดูพี่เขียวเลย
ว่าแข่งช้า
โอ้
เธอบอกกูหน่อยว่าเราทำอะไรกันอยู่อะตอนเนี้ย เอาไงต่อ
อีโก้นะวันนี้
อ๋อโอเคเรื่องฟอร์มานอเหรอ โอเค
20มันอย่าอีโก้
เข้าใจละ
ไม่พี่เอางี้พี่จะเสิร์ฟไหมหลังเหตุการณ์หลังจากนั้นหลังจากที่
คือพี่รู้ป้าว่าทำไมตอนออสตาแข่ง
พี่เขียวมาตอนแกค้างเลย
เล่นมีดไง นี่มาให้ไง
เพราะว่าอยู่
ยอม
ก็ว่าอยู่
เจนหนึ่งอ่ะเฮียเพื่อจะได้เล่น
อันนี้โนมันนี่มาแล้วใช่ไหมคะ
มาฟังนี่มาฟังนี่ฟังนี่
โนมันนี่มาแล้วโอเค
เออเขายังจำหนูได้ ถือว่าจำได้
เนี่ยอีก1 นาที
ไม่แล้วแบมบอกให้เพื่อนชุบแต่ตัวเองตีไหลไม่ชุบคือ
พี่มีรถไหม
มันก็ต้องแบบนั้นกา
ขับรถไปดูนะ
นั้นถ้าอีแบมตายก็ไม่ต้องชุบปล่อยแม่งนอนดูเราเล่นเหมือนกัน
จริ ค่ะ
ปล่อยมาแล้วปะ ผู้หญิง
ไม่ต้องชุบมาในแบมอะมันอีโก้
ไปดู
ใช่ไหมอ่ะ
ย้อนดูได้เลยครับแต่ตอน
อันนี้เป็น
ฮะมาแล้วเหรอ มาแล้วเหรอ
เอ้าใครชวนผมมาขอโทษครับ
มา
ครับภาพไม่ตรงครับ
เกือบครบแล้วนะทั้งสองทีมในมุมไฟนี้ฮะ
ใช่เลยครับผมและนี่กระโดดขึ้นมาต่อเหมือนกันครับผมซาเวียครับผมเสียจำนวนผู้เล่นไปข้างๆเยอะครับผมแต่ว่าก็ดูจากเกม
แซมพี่แซมก็อยู่
คือการ ครับผมได้ไวกว่าเกมแรกมากๆครับโดนการศพไปเยอะเหมือนกันครับผมแล้วแวนตรงนี้มือปืนของทางฝั่งก็ดูไว้เองโดนยิงสวนกลับขึ้นมาสิงโตเข้ามาแล้วพยายามที่จะเข้าไปใส่กันอยู่เหมือนกันครับผมมาโก้เอาไม้ฟาดกันมาแต่ว่าพลาดกันไปครับสิงโตครับผมอ้อมกันอับมาก่อนครับผมพยายามที่จะไปรวมกลุ่มกับเพื่อนครับผมเปิดมาให้ได้มากที่สุดด้วย
พี่เสี่ยวโชว์หน่อยพี่เสี่ยวโชว์
ตรงนี้สามารถของซาเวียค่อนข้างเยอะเลยครับแต่รีเซ็ตตัวผู้เล่นไม่ได้ครับ
โอ้ไม่ถ่ายพี่เสี่ยวต่อ
เล่นครับดูไว้ทะลุขึ้นไปเล่น
แจ้งเขา
พี่เสี่ยวอีกแล้วพี่โจโดนกักไกลแล้วพี่โจโดนเอาไปแล้วศพอ่ะ
อันนี้เราแจ้งเลยใช่ไหม
แจ้งมาเลย
ตั้นมาคุย
ชีวิตรอดได้
ให้พี่คิดตั้นมาคุย
หลังมาก่อน
เย้ พี่ชอนเอาให้อีกแล้วพี่ชอนของจริงอะปึ้ง
ในมุมนี้ต้องไล่กู้เพื่อนครับจะได้ไม่เสียเปรียบตัวเล่นในช่วง
มีคอนเลดี้มีโค้ดมีอัพ
ก็ลงมาออน
โอเคคอนเลดี้มาแล้ว
ฮะมือไม้ก็เคลียร์ต่อ
สวัสดีค่ะ
กดเอาไว้ครับ
คือเบบี้บีค่ะ
นี่
แต่ซีนมา
เอาไว้พี่ซี
ล้วงเคลียร์ตัวปืนตัว
นี่เพื่อนหนูเองค่ะเพื่อนหนูเอง
พื้นที่แถวหลัง
นี่
พี่ปืนครับนะ
พี่เขียวเอาอีก
มีเฟมิน่า
เอาให้ตายพี่เสี่ยวเอาให้ตาย
ของเวลี่จีครับผม
พี่เสี่ยวเอาให้ตาย
ซึ่งในขณะเดียวกันตรงนี้ดูไว้ครับผมกาไปสามคนเลยอุ้มกันไปครับผมวิ่งหนีกันมาครับลูก้าพยายาม
แล้วแต่ความสมัครใจนะ
โอ้ตัวแข่งเหรอเนี่ย
ตีกับเฟมิน่าก็คือเดี๋ยวเจอเบบี้บีต่อ
พี่เสี่ยวเอาให้พี่เสี่ยวเอาให้หน่อย
จะจบยังไงครับลูก้าเอาแล้วครับโดน
แล้วแต่นะคะจะเล่นก็ได้จะเล่นกับเฟมิน่าก็ได้ค่ะแต่ว่า
พี่เสี่ยวบอกว่าไม่เอาแล้วปล่อย
ดีกว่าก็ผมเข้าไปในวงในครับ
อันนี้แค่แจ้งให้ทราบเฉยๆค่ะแค่แจ้งให้ทราบนะคะแล้วแต่เลยว่าแก๊งไหนอยากทำยังไงแล้วแต่ความสมัครใจของตัวเอง
เพื่อนก่อนและยังไงดี แววิ่งฉีก
ขอบคุณค่ะ
ขวามาเจอตำแหน่งมาถูกที่ครับคุมซับเพื่อนอยู่มากพอ
ขอบคุณค่ะ
ปล่อยไว้บางแสบไปเข้ามาแท็กรออยู่จังหวะบูทไม้มามุมนี้ต้องไล่ชุบเพื่อนให้ไว97-11
ที่เหลือรับรู้หมด
กันมากจนเกินไป
โอ๊ยแข่งก็จะดูฟังกูก็ต้องฟังชีวิต
ไม่ได้ห้ามนะคะไม่ได้ห้ามค่ะ
ไม่ได้ห้ามนะคะตีได้ถ้าสมมติว่าเขามาขอเล่นหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยอันนี้เบบี้บีก็แค่แบบบอกไว้เฉยๆว่า ถ้าสมมติว่าอะไรอย่างเงี้ยก็ มันก็มีลุ้นกันเนาะ
ไอ้เหี้ยก็พูดไปสิ
พูดให้มันดีๆดิพวกมึงเนี่ย
แยกกันได้เลยครับขอบคุณทุกคนครับทุกแก๊งเลยครับ
ขอบคุณค่ะพี่ๆขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ ขึ้นได้เหรอขึ้นไม่ได้
มันมีพวกเนียนอยู่ตรงเนี้ย
ก็ให้รู้ไว้
ไปแล้วกูดูต่อละ
เขือครับทำอะไรครับเขือ
จะไปดูต่อไหม
ไปดีไปดีเผื่อเจอปะ
สองแก๊งนะ
ดุ้มไว้หน่อยดี โอ้ น้องจีนดุ้มไว้หน่อยดิกระโดดแล้วก็ดุ้มไว้หน่อยแป๊บนึงขอดูแข่งแป๊บ กระโดดอะ
เขาตาย
แม่งท่าตั้งเยอะดูมึงดุ้มดู
ก็ลูกลิงไงทำไม
กระโดดก่อนบอกให้กระโดด
ไปไล่เช็ค
ตัวมันลามอ่ะ
โกดเลดี้ที่อยู่ในเมืองปะ
เลดี้กับอัพทูยูนะไล่เช็คตามแลนเลยทุกคนไล่เลยไล่
ไล่ตามแลนดิว่าอยู่ปะ
มาดูแลนส้มนะ
เห็นตัวชอบยืนแลนแดงอ่ะ
มึงอันนี้คือเซ็ต
อาเวียครับ
อ้าวชนะไปแล้วโอ้
ไป2-0
2-0
นี้ไปครับสำหรับ
ที่ได้อะไร
พี่เขียว9 คิวอ่ะ
ไม่ได้เช็คของไปเช็คของก่อนนะ
รอบต่อไป
เอาดี
ต้องเจอกับทางของ ไลลัก
เก่งจังเลยค่ะ
จบแล้ว
ในทวีเขาถามว่าเก้งเมืองนี้อยู่ไหนกันหมด
คนที่เก่งขนาดนี้เป็นของเร็วนะ
และดี
ทุกไปเสนอตัวเร็วเก้งเมืองนี้อยู่ไหนอยู่หมด
เอาว่าอีก
ใครจะขับรถป้ากูขี้เกียจขับว่ะมีใครว่างๆปะ
เดี๋ยวรออยู่นะแป๊บนึง
เอาสิ
มีใครว่างๆ
หัวเพื่อนเปล่า6 คิวอะ
ไปไหน
อีสัตว์เอ้ยสักคนหนึ่งเถอะอีสัตว์
คิดอยู่ไหน ไหนอะเขาบวชกันตรงไหนเนี่ย
และเหลือง และเหลือง
บวกอะไร
อ๋อเดี๋ยวเพื่อนบอกเวนเหลืองเวนแดงอะไรน่ะ
บวกหาอะไรก็ยังไม่มีใครบวกกันทั้งนั้น เสร็จยัง ขึ้น
แลนไหนวะ
ขึ้นเป็นรถไหมขึ้นรถดีกว่าไหม อยู่ไหมเนี่ย
เสร็จแล้วดูเสร็จแล้ว
ไปเปลี่ยนชุดละ
พี่เดินมารับเกมซ่อมรถแบบ
น้องเฟย์เข้าวอเฮ้ยเฟย์มา มีเฟย์ เฟย์ น่ะพี่คาร์เตอร์ของน้องเฟย์เฟย์มันมีหนุ่มใหม่เหรอ
ฮะ
เฟย์มาในทวีน่ะเห็นไหมอ่ะ
คนละเฟย์หรือเปล่า